เอา
อ่ะอัลบั้มนี้กับแบมแบม
เอาเป็นไงฮะการทำงานกับแบมแบมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ก็ ก็จริงๆมันเป็นอะไรที่เรา plan กันมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติเนาะที่ได้ไปอยู่ในอัลบั้มเดียวกับแบมแบมด้วย แล้วก็ได้ทำเพลงที่แบบเออออกไปนอกจาก
เลิศ
safe zone ตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพลงคือเป็นยังไงบ้าง
เพลงผมไม่ใช่ ไม่ใช่ผมอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
คือมันเหมือนเป็นแบบความเป็นแบมแบมอะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นผมเข้าไป แล้วผมก็บอกว่าผมขอแต่งท่อนตัวเองแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าเราก็เอ้ยพี่เจฟลุยเลยท่อนพี่พี่แต่งได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยเขียนเป็นท่อน
อ่า
ตะกี้อิงบอกชื่อเพลงเราชื่อเราชื่อเพลงเราบอกได้ยัง
ชื่อเพลงเรามากกว่า เพื่อน
More than friend ใช่
My Friend
ใช่
เออมันมันหมายถึงยังไงจากการสื่อความหมายความว่ามากกว่าเพื่อน
คืออย่างอย่างอุ้ยเรา spoil เนื้อได้ไหมไม่ spoil เนื้อแล้วกัน เอาเป็นว่าความความหมาย
อ่า
ความหมายเออ
รวมๆก็คือ เธอแบบอยากให้ฉันเป็นมากกว่า friend แต่แบบเหมือนแบบเธอจะแบบเอ้ยจะยังไงจะจะเป็นมากกว่า
อ่า
friend หรือจะไม่มากกว่า friend อะไรอย่างงี้
อ่า
ซึ่ง จริงๆเนื้อหาเพลงแบบเนี้ยตัวผมเองก็ไม่เคย
ไม่ใช่
ไม่มีมาก่อนเออเพราะฉะนั้นน่ะมันคือเป็นคอนเซปต์ที่แบมเขาคิดมาแล้ว แล้วก็อยากจะดึงเราออกมา แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบว่าแนวเพลงที่มันแบบเราไม่ทำปกติอะไรเงี้ย
แล้วรสชาติที่แบมเขาอยากนำเสนอเราล่ะเราโอเคไหม
คิด เออกลิ่น
ว่าผมว่าเจ๋งดีนะ มันมีความนัวๆนะ
เออ
เหมือนอึ่งชัยโยช็อตเนี่ย
เออ
เอ้ยเมื่อกี้เพิ่งคุยกับเมื่อกี้เพิ่งคุยกับแบมมาเรื่องอึ่งชัยโยช็อตครับ
พอพอ
ประมาณ
คือเคมีนี้เหรอ
นี่แบบ
ไม่ไม่คือแค่ลองคุยกันว่าอาหารอะไรที่มันแปลกที่แบบว่าเราไม่เคยกินกันใช่ไหม
พอผู้ชายสองคนร้องกันมันจะออกวายๆนิดๆนะ
ใช่เอ้ยฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะเนี่ย
เออ
ครับ
ไม่ตอนที่เจฟบอกว่าเจฟจะขอแต่งเนื้อ
จบ
ท่อน
เพิ่มไป
เลย
ตัวเองเออ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบมเขาว่ายังไงบ้าง
อ่า แบมก็บอกว่าเอ้ยเอาเลยพี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจริงเขาก็อยากให้เราแบบในฐานะที่เราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าพี่อยากทำอะไรพี่ทำเลย
อืม อืม
เออใช่
แล้ว ท่อนที่เจฟแต่งเข้าไปเสริมอะไรตรงไหน
ก็ความเป็นตัวผมเลยอ่ะ ก็คือแบบใส่
อ่า
harmony ใส่เมโลดี้ใหม่ไปเขียนเนื้อเองทั้งหมดเลยในช่วงที่
อ่าอ่า
part ผมนะครับ
อืมและ part part ของแบมมันก็มา
แสดงว่า part พี่เจฟก็คือเป็นของพี่เจฟร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีการแก้เลยใช่ไหม
ใช่แบบไม่แก้อะไรมาเลยครับใช่
อ่า
ตอนที่เขาไม่แก้นี่รู้สึก
แบบ
อ่า
ไง
ก็ดีมากเลยครับผม <laughs> ขอบคุณมากที่แบบชอบอะไรเงี้ยเออเพราะว่าใช้เวลาแบบเราบ่มเพาะกันมานานไงตั้งแต่ช่วงอ่ะเราคุยตั้งแต่ช่วง
อ่าตั้งแต่ช่วงตอนตอนนั้นคุยกันตอนโน้นเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็แบบเอ้ยพี่เจฟแบบเราแล้วก็แบบแบมส่งเพลงมาให้เลือกใช่แต่บังคับเลือกเอาเพลงเดียว
อ่า อ่า
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย
และส่วนของแบม mix กันยังไงกับส่วนของเจฟอะ
ส่วนของแบมเอ่อคือจริงๆอ่ะแบม จริงๆทั้งเพลงมาเสร็จมาหมดแล้ว แล้วก็ verse สองจริงๆมีอยู่แล้ว แต่ผมไปตัดของเขาออกเพราะว่าผมอยากเขียน เพราะว่าอยากจะร้องท่อนนี้แล้วก็แบบเหมือนเขียนด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
เขาบอกไหมอะว่าเหตุผลที่เขาเลือกเพลงนี้อยากให้เจฟร้องเพราะอะไร
เออเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่พี่เจฟดีครับอะไรเงี้ยเออผมไม่เคยเห็นพี่แบบเหมือนมีแบบเบสเขาเรียกว่าเบสเอโอเอคือเป็นเบสที่แบบหนักๆแบบฮิปฮอปอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ก็เลยบอกแบมว่าผมผมก็ไม่เคยเห็นตัวเองแบบนี้นะ
เออแล้วชอบไหมชอบไหม
ก็ชอบนะมันรู้สึกว่ามันแบบต่างออกไป ถ้าถ้าไปเล่นในคอนเสิร์ตคงจะแบบไว้ที่ต่างออกไปดีอะไรเงี้ย
อยากทำเพลงแนวนี้ไหม
ก็ได้ทำแล้ว
อ่า
ตอนนี้แต่ทุกคนต้องรอฟัง
เออ
อ่า
เออ
อ่ะโอเค อ่า
คือมันนัว
มันนัวมันนัวมันนัว
มันนัวมันนัว
นัวอย่างเดียวเลยเหรอมันมันอย่างเดียวเหรอ
มันมันมันนัว
มันนัวนัวมันนัว
ใช่ ถึงชัยโยใช่
อ่ะเราทำ
พยายามเมื่อกี้พยายามอธิบายให้แบมฟังว่าทำไมมันถึงชัยโยเพราะว่ามันต้มแล้ว
อ่ะทำไง
อ่า
เออมันเหยียดออก
อ่า
เออมันแล้วมันมีพุงด้วย
อ่า
เออ
อ่ะโอเคเจ๊ฝากเพลงนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝาก More Than Friends ครับผมแล้วก็ฝากอัลบั้ม Hometown ด้วยฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นนิชาอ่าชามไทยอิง แล้วก็ฝากแบมแบมด้วยครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
อินเสิร์ต